หลอนหลอนเล่าประสบการณ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Zone ประสบการณ์หลอน ที่นี่เราจะพาคุณไปรับฟังเรื่องจริง จากผู้ที่เคยเผชิญกับสิ่งเหนือธรรมชาติ เรื่องราวบางเรื่องอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด คืนนี้ขอเชิญพบกับเรื่องจริงจากครูสาวคนหนึ่ง กับประสบการณ์หลอนในหอพักครูที่มีแขกไม่ได้รับเชิญ เราเป็นคนอีสานครับหลังเรียนจบมหาวิทยาลัย ก็ได้มาทำงานเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูให้ อยู่ในหมู่บ้านใหญ่ มีซอยย่อยเต็มไปหมด หอพักเราอยู่ระหว่างซอย 17 ถึง 19 เป็นห้องชั้นล่าง หลังห้องติดกับบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่มานาน ต้นไม้ขึ้นรก หญ้าวัชพืชคลุมเต็มพื้นที่ ตอนนั้นเราอยู่คนเดียวค่ะ ชอบปั่นจักรยานไปซื้อของที่ร้านชำตอน2 ทุ่มกว่าๆ เพราะร้านอยู่ไกล ต้องปั่นผ่านหลายซอย วันแรกที่ปั่นไปซอย 19 ก็ถูกหมาไล่กัด วันต่อมาก็ลองซอย 18 ก็เหมือนกัน แต่พอไปซอย 17 กลับไม่มีหมาเลย เงียบกริบ มีแต่เสียงลมพัดกับเสียงใบไม้เสียดสี ทั้งซอยมีบ้านอยู่แค่ไม่กี่หลัง ที่เหลือดูเหมือนร้าง ถึงจะวังเวง แต่เราก็เลือกทางนี้ เพราะมันปลอดภัยกว่า เย็นวันหนึ่ง เรากำลังนั่งเล่นเกมในห้อง เพื่อนในไลน์ทักมาเปิดกล้องคุย ตอนนั้นเรานั่งอยู่ตรงโต๊ะคอม หันหน้าเข้าหาบานเกล็ดหน้าต่าง ข้างหลังเป็นเตียง ประตูห้องน้ำเปิดพอดีกับประตูห้อง คุยกันไปหัวเราะกันไป เพื่อนถามว่า อยู่กับใครเหรอ เราก็บอกว่า อยู่คนเดียวสิ แล้วก็หมุนกล้องให้ดูทั่วห้อง พอคุยไปได้สักพัก เราขอตัวไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราถามว่า ปิดทำไม เพื่อนตอบเสียงสั่นๆว่า เมื่อกี้ตอนแกเข้าห้องน้ำเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังแก เราถามว่า ใคร เพื่อนบอกว่า ผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อขาว กางเกงเทา ยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำตอนนั้นเราขำคิดว่าเพื่อนแกล้ง แต่พอเพื่อนส่งภาพแคปจากกล้องมาให้ดู ในภาพนั้นมีเงาผู้หญิงจริง ๆ ยืนอยู่หลังเราพอดี และเราก็ไม่อาจอธิบายได้ว่ามันคืออะไร เช้าวันต่อมา เราเอารูปนั้นให้ป้าร้านข้าวดู ป้าดูอยู่นานก่อนจะหันไปถามคนในร้าน ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือผู้หญิงที่เคยอยู่ซอย 17 ป้าบอกว่า เธอเป็นคนอีสานมาทำงานก่อสร้างกับแฟน แต่แฟนเจ้าชู้มีผู้หญิงอื่น วันหนึ่งเธอตั้งท้อง พอบอกแฟน แฟนกลับบอกให้ไปทำแท้ง เธอไม่ยอม และแฟนก็หนีหายไป วันต่อมาเธอผูกคอตายในบ้านนั้น หลังเธอตายคนในซอยเจอเธอบ่อยมาก จนทยอยย้ายออกกันแทบหมด ป้าบอกว่า ดีนะหนูเพิ่งมา เขาเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปได้ไม่กี่เดือนเอง วันหยุดยาว ครูคนอื่นกลับบ้านหมด เหลือเราอยู่คนเดียวในหอพัก ตอนเย็นนั่งเล่นเกมอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียง ปัง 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 ดังมาจากในห้องน้ำ เราชะงัก แต่ทำเป็นไม่สนใจ หลายคืนต่อมาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินในห้อง เดินไปมาทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย คืนหนึ่งเราทนไม่ไหว พูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริงก็เข้าฝันมาสิ บอกหวยด้วย อยากได้อะไรก็จะให้ แล้วเราก็หลับไป ในฝันเราเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงกรอกแกรกจากบานเกล็ดหน้าต่าง หันไปดูเห็นมือเหี่ยวๆ เล็บยาวกำลังสอดเข้ามา ด้วยความตกใจเราคว้ามีดฝันฟันเข้าไปที่มือนั้น ได้ยินเสียงกรีดร้องก่อนจะเงียบลง แล้วเสียงทุบประตูก็ดังขึ้นที่หน้าห้อง สักพักเงาดำๆของผู้หญิงผมยาวปรากฏที่ปลายเตียง เธอพูดเสียงเย็นเยือกว่า อยากได้หวย ไม่ใช่เหรอ เราตอบว่า ใช่ เธอพูดว่า งั้นเอาไปสิ แล้วบอกเลขให้2ตัว พอตื่นมาเรารีบโทรให้น้องซื้อให้ แต่วันหวยออกน้องบอกว่าลืมซื้อ เราก็เลยไม่คิดอะไรต่อ หลังจากนั้นเราป่วยบ่อยมาก หน้าคล้ำซูบโทรม พี่ที่โรงเรียนยังทักว่าเหมือนโดนของ วันหนึ่งเลยตัดสินใจกลับบ้านที่อีสาน พอถึงบ้านยายเห็นก็บอกว่าจะพาไปวัดในวันรุ่งขึ้น วัดที่ไปเป็นวัดป่า มีพระอยู่ไม่กี่รูป ตอนเดินเข้าไปในศาลา พระรูปหนึ่งหันมามอง แล้วพูดว่า โยม พาใครมาด้วยเหรอ เราหันไปมองข้างหลัง ไม่มีใครเลย พระพูดต่อว่า เขายืนอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงผมยาว ตามโยมมาจากที่ทำงาน เราถามว่า เขาต้องการอะไร ท่านตอบว่า โยมพูดอะไรไว้กับเขาล่ะ เรานิ่งคิดแล้วนึกขึ้นได้ว่า เคยพูดว่า อยากได้อะไรก็จะให้ พระยิ้มบางๆแล้วพูดว่า นั่นแหละ เขาต้องการชีวิตของโยม ท่านบอกให้เราทำพิธีรดน้ำมนต์7วัดภายในวันเดียว และต้องทำให้เสร็จใน3วัน ถ้าทำได้เขาจะไปและไม่ตามมาหลอกอีก หลังจากทำครบตามที่พระบอก เราไม่เคยฝันเห็นเธออีกเลย แต่ทุกครั้งที่นึกถึงซอย 17 ภาพบ้านร้างหลังนั้นยังชัดในใจ เหมือนมีใครยังเศร้ามองอยู่ในเงามืดเสมอ นี่คือเรื่องจริงจากประสบการณ์ของครูสาวคนหนึ่ง เธอได้เรียนรู้ว่าคำพูดบางคำอาจเชิญบางสิ่งที่ไม่ควรเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Ghost Zone ประสบการณ์หลอน ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องจริงจากอีกด้านของความมืด แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าใน Ghost Zone ที่ซึ่งความเงียบอาจไม่ใช่ความว่างเปล่า